สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ นะคะ สวัสดีทุกๆ ท่านนะคะ นี่หยัง
อาตังสิพาขอลอดท้องช้างอุ้มบุญ คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ ลูกหลานก็ลอดท้องช้างเด้อ แล้วสิขอลอดท้องช้างเด้อ
ให้อยู่ดีมีแฮง ให้เว้าง่าย
ๆ คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ
อย่าดื้ออย่ามึน
เออ คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ เพียงเด้ออุ้มเด้อ เอา เอา ลอดท้องช้างก่อน โทรแม่ๆ ก่อน เอา เปิด เปิด เปิดนะ
มันแม่นบ่ล่ะ เจ้าผู้ใดลอด เจ้านะสิลอด
เปิด เปิด เออ ลอดเอง เปิด เปิด
พ่อใหญ่อุดสิลอด
เออ เปิด ลอดท้องช้าง คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ
อีตัง
เปิด เปิด
อีตัง
ปลอดภัยเด้อ ท้องช้างดีไม่แห้ง โชคให้มาเด้อ วันที่ 1 เด้อ เอา คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ
เอ้ย พี่น้องเอ้ย หมาลอดท้องช้างเจ้าก็ได้เนาะ
เด้อ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ อย่าดื้ออย่ามึนเด้อ ตา คลาดแคล้วปลอดภัยเด้อ ไป ตัง
เฉยเลย ตัง
เออ ดีแห้ง อย่าดื้ออย่ามึน แข็งแรงคือช้างเด้อ โชคให้หมานรางวัลที่ 1 รอดได้ดีว่ะ
จะได้จังรอดได้ นี่นะ จังได้จังรอดได้นี่แหม่
มาแล้วตก
<laughs> บ่เสียวจักหน่อยละติ
ลองเอาเพชรรอดเบิ่ง
นี่สิแม่นบ่
มันสิรอดได้บ่ เอาเพชรมา ลอดท้องช้างให้ดีแห้ง เออ เจ็บจะได้ครบก็ยังมี
เจ้า เจ้า เออ รอดได้ดอก พอ พอ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
เอาเพชรรอดบ่ได้
รอดบ่ได้บ่แม่นตัง
ตังเพิ่นรอดได้
ตังรอดได้ เพชรรอดบ่ได้ บ่แม่น บ่แม่น
เนาะ บ่แม่น
บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
เพชรรอดบ่ได้ กับกันอยู่เลย ลอดท้องช้างไง เอาไป ไป ไป เอา เอา
โอ้ย เอามีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ย
มาลอดท้องช้าง เอาเลย เออ เปิด เปิด เปิดสูงๆ เออ
เออ นั่งเบิ่ง อันนี้ทางนี้นั่งเบิ่ง
รอดได้เนี่ย ตัว
บ่ได้ตัวนี้
เอา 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 เอาตัวนี้มา
นั่นน่ะ บ่ได้
เออ มันย่านง่ายๆ มันอยากไล่ไก่เขาดู เอา เฮ้ย มา เดี๋ยวหยุดยัก เอา มา
เจ้า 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 เจ้า
มา
บ่ไป
เฮ้ย ก็บ่คือดอก รอดบ่ได้ ตังค์คือรอดได้ปะ
ไป
ตั้งกันเนาะ ถือ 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 ต่อถือตัง ใส่ท้องคือบ่ผูก
ใส่กัน บ่ต้องโทรผูกดอก ไป โอ้ย พ่อใหญ่อุ่น พาลูกสาวลอดท้องอุ้ม <laughs> รอดได้แล้วคุณนาย แต่ว่าเพชรนี่บ่ยอมให้เข้าใกล้เลย
บ่ให้ใกล้เลย เบิ่งขี้จูงเพชร เบิ่ง เฮา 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 ขี้จูงเพชร เฮา เออ เออ ได้ ยังจูงนั่น ไม่ตัวไปเลย ไปเลยเพชร ตัวไผตัวมันเด้อ ขาหลังนี่เด้อ มา มา
บ่กล้าไป ย่าน โอ้ย
มา มา มา
เอาตังค์พุ่นน่ะ เสียว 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 เอาพี่ เอาพี่ เอา โอ้ย พ่อใหญ่อุ่น
เฮ้ย
เฮ็ดไปทั่วทีปทั่วแดน เฮ็ดให้ตาย่านอยู่ ไปแล้วพุ่น ริ้วๆ เลย ตังพาแล่นแล้ว <laughs> ตังพาแล่น ได้เวลาออกหาเลาะอีกแล้ว ตุยนุย ตุยนุยไปแล้ว เฮ็ด ยกขาว่ะ ย่างบ่ทันเขาหรอกคุณ ไป ไปแล้ว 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 ถ่ายได้ก็บ่เห็นดอก ย่างบ่ทันนำตาดาก
อันแม่ นี่แม่สุด
ไป ไป
เก้าห่อนมา
<laughs> ขี่ช้างจูงหมาคักหลาย พี่น้อง ไป เร็วมา ย่างนำบ่ทันเลย เสียงท้องเสา พากันไปใส่ไว้แท้ คุณนายแล่นดีขนาด ใจเย็น ใจเย็น อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว นำบ่ทัน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว คุณนาย แนมซ้ายแนมขวาแน่ รถเขายังตะหลาย <laughs> ไปแล้ว โอ้ย ตัง ตัง อย่าแล่น อย่าแล่น ตัง โอ้ ย่างดีขนาดพี่น้อง <laughs> ไปแล้ว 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 ฟ้าว ฟ้าวแฮง คุณนาย ยังละทอง เฮ้ย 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 ไอ้เจอ หงายปางงางเลย ซักแล้ว เฮ้ย ทองเป็นหยัง เมื่อย ทองเมื่อย มาถึงละตีลังกาปางงางเลยพี่น้อง บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว ทองว่า พุ่งมาเลย ย่างเร็วขนาดคุณนาย นี่ ต้นยาสมุนไพร ต้นลักลื่นพี่น้อง แถวบ้านต้มกินแก้พิษสำแลง กินของพิษ เออ แล่นมาเลย กินเอา กินเอา เมื่อยแล้วคุณนาย คุณนายขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อน เมื่อยแฮง แล่นมาเลย
ดู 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 เอาอีก
มากินหญ้าค่ะ ฟ้าวแฮง เนี่ยล่ะคุณนาย คือมาเร่งแท้ จืน มื้อนี้เป็นจืนๆ เพราะว่าฝนตกมื้อวานเด้ มาเพชร ขุนทอง ได้ที่แล้วนอนปางงางปางงางแล้ว ไป มาเพชร นี่วางนี่เป็นตากินดี ม่วนสุดผุนทอง ตีลังกา
เล่นดีมือหน่อยๆ เอ้า
ลุกเอา ลุกเอา ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ